หลังจากได้เวลาพักกันสักครู่นึงแล้วนะครับ
พักกันแล้ว
พักแล้วนะครับพักกินน้ำกินตากินน้ำแต่บ้วยเหมือนเดิมครับวันนี้ฝนยังตกอยู่
แต่โบย อากาศเย็น
นะครับอากาศก็หนาวข้างนอกนะครับแต่ว่าหนาวกายไม่เปลือยให้หนาวใจถ้าหนาวใจแล้วมัน
หนาวใจ หนาวกายห่มเลย
หนาวกายโยมปาง
หนาวใจห่มเลย
ห้อมรัก
<laughs> ค่ะ
นะครับวันที่4ผ่านมาแล้ววันแห่งความรัก
ไปไหนมาครอบครัว
นะครับไม่ได้ไปไหนพาครอบครัวไปกินข้าวพาลูกๆไปเที่ยว
ค่ะ น่ารัก
เราก็ถือว่าเป็น Family Man เหมือนกันแหละ
Family Man วัดเดียวใช่ไหม
นะครับวันเดียวเพราะวันอื่นอยู่แต่ระนอง channel ไม่ได้ไปไหน
<laughs> นั่นละไม่ได้ไปไหน
นะครับไม่ได้โผล่ไปไหนเหมือนกัน
นี่ก็เป็นครอบครัวเหมือนครอบครัวละน้อง channel
ครับนะครับมาถึงเรื่องของเทศบาลเมืองระนองกับจัดงานสงกรานต์น้ำแร่ศักดิ์สิทธิ์ทำพิธีปลุกเสกน้ำแร่ส่งน้ำพระพุทธสิหิงค์และก็ก้าวพระเกจี
ค่ะ ค่ะ
รวมกับพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีคอนเสิร์ตชามาชอบปล่อยเมมาคอยอย่ารอให้มันนานแรงใครคงจำได้ชามา
สาวเทคนิคสาวเทคนิค จำได้สาวเทคนิค
เศร้าเทคนิคส่งรถกระจ่างเมฆนะครับเมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาที่ลานอเนกประสงค์หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองระนองเทศบาลเมืองระนองได้จัดให้มีงานสงกรานต์น้ำแร่ศักดิ์สิทธิ์ประจำปี 2556 โดยมีนายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลกับปลัดจังหวัดระนองเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนายวิรัต พรหมเย็นหัวหน้าส่วนราชการคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองระนองนำโดยนายสมชายคามสมุทรและก็ผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองระนองแล้วก็นักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากครับ นายสมชายคามสมุทรกับนายกเทศมนตรีเมืองระนองกล่าวว่าเทศบาลเมืองระนอง ได้จัดงานประเพณีสงกรานต์น้ำแร่ศักดิ์สิทธิ์และก็รดน้ำขอพรผู้สูงอายุประจำปี 2556 ทั้งนี้เนื่องจากจังหวัดระนองมีความโดดเด่นในเรื่องของน้ำพุร้อนธรรมชาติซึ่งเป็นแหล่งเดียวในประเทศไทยที่ไม่มีสารกำมะถันเจือปนและก็มีความบริสุทธิ์ซึ่งเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติทำให้น้ำแร่ของจังหวัดระนองติดอันดับ1ใน3ของโลกและก็บ่อน้ำแร่โรนชวนสาธารณรักษาวารินก็เป็นแหล่งน้ำสำคัญในการนำน้ำแร่ไปเป็นน้ำพระพุทธมนต์และพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาบาลกงพระมหากษัตริย์นับจากอดีตจนถึงปัจจุบันเทศบาลเมืองระนองครับจึงได้นำน้ำแร่บริสุทธิ์มาปลุกเสกเป็นน้ำพระพุทธมนต์และก็มีพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุเพื่อเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีคุณประโยชน์ที่ผู้สูงอายุได้เคยปฏิบัติต่อประเทศชาติสังคมและครอบครัวตลอดมาสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญและศักยภาพของผู้สูงอายุที่มีต่อสังคมรวมถึงความเอื้ออาทรของสมาชิกทุกวัยในครอบครัวที่มีต่อกัน
กับผมนายสมชายข้ามสมุทรนายกเทศมนตรีเมืองระนอง ในนามคณะกรรมการ ดำเนินการจัดงานสงกรานต์น้ำแร่ศักดิ์สิทธิ์ และรดน้ำขอพรผู้สูงอายุประจำปีพ.ศ.
2556 รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งและขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีในวันนี้ การจัดงานสงกรานต์ของเทศบาลเมืองระนองที่จัดขึ้นในวันนี้ ประกอบด้วยกิจกรรมการส่งน้ำพระพุทธสิหิงค์ การส่งน้ำรูปเหมือน หลวงปู่ทวด การส่งน้ำรูปเหมือน หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ กิจกรรมการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ และกิจกรรมการเล่นสาดน้ำสงกรานต์ สำหรับน้ำที่ใช้ในพิธีส่งน้ำพระและรดน้ำขอพรผู้สูงอายุเป็นน้ำแร่จากสวนสาธารณรัฐวารินโดยผ่านพิธีปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงได้ ใช้ชื่องานนี้ว่า ประเพณีสงกรานต์น้ำแร่ศักดิ์สิทธิ์เทศบาลเมืองระนองซึ่งนับ วันจะเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายและเป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่น ที่มีแห่งเดียวในประเทศ จากการที่จัดงานติดต่อกันมาหลายปี ผลที่เกิดขึ้นเห็นได้ชัดว่าประชาชนได้ให้ความสนใจ ให้ความร่วมมือ ได้ร่วมกิจกรรมดังกล่าวนี้มากขึ้นอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด นับเป็นการดำเนินงานที่บรรลุเป้าหมาย ในเชิงวัฒนธรรมได้เป็นอย่างดี ซึ่งในอนาคตเทศบาลเมืองระนอง โดยคณะผู้บริหารที่กระผมเข้ามารับตำแหน่งนายกเทศมนตรีจะมุ่งมั่นพัฒนางานด้านการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมให้โดดเด่น เพื่อให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ ร่วมสืบทอดและรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ให้ดำรงคงอยู่สู่คู่สังคมไทยตลอดไปกราบนานเท่านาน
ภายในงานก็มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์นำแร่ศักดิ์สิทธิ์กับทรงนามพระพุทธสิหิงค์ทรงนามเก้าพระเกจีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุด้วยน้ำแร่ศักดิ์สิทธิ์จำนวน150ฐานและก็จบด้วยการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินวงชามาโดยถนนเพิ่มพ้นเส้นนี้ก็ได้ประกาศเป็นถนนปลอดแอลกอฮอล์และก็ได้ปิดถนนจำนวน1ช่องทางเพื่อให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวได้สาดน้ำกันอย่างสนุกสนานนะครับในส่วนภาคค่ำก็กำหนดจะมีงานหันจ้า
ค่ะ ขาเมือง
ขาเมืองแต่ก็ปรากฏว่าพระพิรุณไม่หันจ้าด้วย
ลงมาเมียนซาด้วยฝนตก
นะครับพระพิรุณไม่รู้แกชุนเลย
อืมค่ะ
นะครับแกเยียวรถก็มาตั้งแต่ตอนบ่าย
<laughs> ค่ะ
นะครับยัน4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ยังไม่แรง
ตอนนี้ก็ประกาศปิดแล้ว
ตอนนี้ก็ยังประกาศปิดงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน่าสงสารน่าเห็นใจพี่น้องชาวบ้านที่เตรียมของเตรียมข้าวเตรียมของไว้ค่ายในงานนี้ว่าอ่ะงานนี้3
อืม ค่ะ นะ
วันได้ค่ายของกับสักที
ได้ค่ายดีได้มีกำไรนะ
นะครับ ก็ปรากฏว่าพระพิรุณท่านไม่อำนวยอวยพรให้ปีนี้นะครับไม่เป็นไรเก็บไว้ค่ายปีหน้ากันแล้ว
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นของแห้งนะตัวของกินกินกันไป
กินกันแล้วไม่พื้อไปค่ายที่อื่นได้แล้วค่ะ
ครับกินกันแล้ว ค่ายที่อื่นครับผม
มาแล้วเรื่องต่อไปนะคะนั่งจากที่
ครับซึ่งวันนี้แต่ใครที่ผ่านไปแถวถนนสายต่างๆของจังหวัดระนองจะเห็นว่ามีการนำพระพุทธรูปสีขาว
ทำอะไร อ๋อค่ะ
นะครับใส่ท้ายรถหกล้อแห่ไปรอบเมืองเลย
ค่ะ
ซึ่งปรากฏว่าเป็นพี่น้องชาวพม่าและก็ชาวระนองได้รวมกัน
สร้างพระพุทธรูป
นะครับสร้างพระพุทธรูปใช้ชื่อว่าสมบูรณ์พูนสุข
อืมค่ะ
นะครับเพื่อนำไปประดิษฐานที่วัดสนนสุวรรณประดิษฐ์อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
นะครับของเราก็มีสมบูรณ์พูนสุขเหมือนกัน
ค่ะ
ได้รับเงินเดือนเซ็ตชุนเลย
หืม
นะครับเอ้ยไปตั้ง2 วันเลย
2 วันเลย
2 วันสมบูรณ์พูนสุขอยู่2 วัน
2 วันที่เหลือ
นะครับใช้เลือด3 วันมานอนรับหน้าธานี
<laughs> ค่ะ
สมบูรณ์พูนสุขเหมือนกัน นี่หนังยิ้มแฉ่งอยู่หนังยิ้มเข้มอยู่
เขาเรียกว่าซุปกอไก่มันนะไม่ใช่ซุปคอไข่นะ
นี่ชุกจังๆในสมบูรณ์พูนสุขเหมือนกันเนี่ย
นะค่ะ <laughs> ก็ได้มีการรวมใจกันนะคะทางพี่น้องชาวพม่าและก็ชาวไทยค่ะนับร้อยคนเลยพร้อมใจกันแห่หลวงพ่อสมบูรณ์พูนสุขนะคะเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลและก็ส่งน้ำในโอกาสเทศกาลสงกรานต์โดยพระพุทธรูปหินอ่อนนี้ก็จะนำไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เช้าของวันที่ 14 เมษายนนะคะเวลา 8:30 น.ซึ่งก็ยังคงอยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์แล้วก็เป็นวันครอบครัวนะคะซึ่งในวันนี้เนี่ยพี่น้องชาวไทยชาวพม่าก็ถือว่าเป็นวันแรกของปีใหม่ 2556 นะชาวพม่าที่ทำมาหากินเสียงอะไรต้นนั้นนะเสียงกอง
ครับ วันครบครอบครัว อืม อืม อื ม กระคังเสียงกระคังโขเลย
อ๋อละครั้งยังแง่เดียวก่อนแห่ก่อนนะ
เออ อ๋อเดี๋ยวนะแห่ก่อนเนาะ
เขาบอกว่าชาวพม่าที่ทำมาหากินในจังหวัดระนองแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวระนองได้รวมพร้อมใจกันอัญเชิญพระพุทธรูปหลวงพ่อสมบูรณ์พูนสุขออกแห่ไปตามเส้นทางถนนสายหลักไม่ว่าจะเป็นถนนเรืองราชท่าเมืองเฉลิมพระเกียรติแล้วก็เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องทางชาวไทยชาวพม่าได้มีโอกาสส่งน้ำ
ครับ อืม ส่งน้ำพระสมบูรณ์พูนสุขครับผม
หลวงพ่อสมบูรณ์พูนสุขเพื่อเป็นสิริมงคลช่วงเทศกาลสงกรานต์พระครูวิมลกิจจาภรณ์หรือว่าเจ้ารามนะชาวบ้านเรียกว่าเจ้ารามนะคะเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอุปนันทารามหรือว่าวัดด้านก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของทางระนองแชนแนลเรานะคะว่าในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ในปี
ครับ เจ้าราม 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 วัดอุปนันทาราม ครับ
2556 ชาวไทยและก็ชาวพม่าในจังหวัดระนองที่นับถือศาสนาพุทธได้รวมกันพร้อมใจในการสร้างพระพุทธรูปหลวงพ่อสมบูรณ์พูนสุขโดยในการสร้างพระองค์นี้เป็นการสมทบทุนจากญาติโยมทางกองไทยและก็พม่ากว่า
ครับ อืม ครับ
250,000 บาทนะคะโดยมีเจ้าภาพหลักๆก็คือคุณสลิมธนาชีวิตที่สมทบทุนถวายในการสร้างหลวงพ่อสมบูรณ์พูนสุขมูลค่า
อืม ครับ อืม
150,000 บาท
ครับ
หลังจากวันนี้เมื่อเปิดโอกาสให้ญาติโยมแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาแล้วเราก็จะอัญเชิญหลวงพ่อสมบูรณ์พูนสุขไปประดิษฐานที่วัดถนนสุวรรณประดิษฐ์อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะโดยจะนำไป
ครับ ส่วนประดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ครับ
หลังจากหมดช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ระนอง
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่อง
อืม
ที่ดีที่ชาวไทยกับพม่าที่นับถือศาสนาพุทธเหมือนกันมา
ครับ หลวงพ่อชื่อดีกับสมบูรณ์ผลสุข
หลวงพ่อ ค่ะ
นะครับคือมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็พูนไปด้วยความสุขเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขนะครับก็ขอให้ทุกๆคนที่ได้มีโอกาสสักการะหลวงพ่อสมบูรณ์ผลสุขก็ขอให้
ใช่ค่ะ
มีความสมบูรณ์พูนสุขเมื่อกติการจะไปกราบไหว้ในทุกๆเรื่อง
ในทุกๆเรื่องนะ ค่ะ
นะครับแต่ว่านั่นแหละเราสมบูรณ์พูนสุขเราก็อย่าลืมนะครับดูแลผู้เฒ่าผู้แก่ที่บ้านเรากัน
ใช่ค่ะ
นะครับพระอรหันต์อยู่ในบ้านอย่าลืมกับพี่น้องครับผมนี่ผมจะถือแต่ว่าพ่อแม่ยังไม่อิ่มนี่ยังไม่ทำบุญก่อนนะครับผมไม่รู้แล้วใครจะว่าผมไม่ค่อยเข้าวัดก็แล้วแต่แต่ว่าเราเลี้ยงพระในบ้านก็เราให้อิ่มสักคน
ถูก พระในบ้านอยู่ต้องดูแลให้ดีก่อนนะคะ
นะครับ วันเกิดไม่เคยจัดกับไม่เคยไปเธอ Happy Birthday to you ไม่ไปกินเงินพงป้ายเราไม่เคยจัด
พาพ่อแม่ไปเลี้ยงอย่างเดียว
นะครับ พาไปเลี้ยงเพราะว่าวันเกิดไม่จำเป็นสำหรับผมเพราะฉะนั้นก็ดูแลพ่อแม่กันให้ดีๆนะครับผู้สูงอายุในบ้านเราพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นสิ่งที่ดีนะครับอ่ะมาที่เรื่องของงานบุญงานกุศลอยากอยู่ในวันรดน้ำผู้สูงอายุกันเหมือนเดิมเอ้พูดทำไมต้องทำคอยังต้องทำรับตาบางคนว่าถ้ายศต้นหนังนิ่งๆไม่ได้เวลาพูด
ค่ะ ค่ะฝากไว้เนาะ ค่ะ ค่ะ อันนี้เอกลักษณ์ของเอกบุรุษปะวะ
ว่าทำซกเซ็กซกเซ็กอยู่เลยเดี๋ยวคอเอียงไปทางนั้นตีเอียงไปทางนี้ตีจริงๆแล้วช้างกลองมันว่ากันเลยมันว่าต้นอยู่นิ่งๆแกผมจับภาพโฟกัสไปที่หน้าต้นเลยต้นอย่าเที่ยวเอียงหน้าซ้ายที่ขวาที่นะ
อ๋อ ต้นก็บอกเราว่า action action
ไม่แต่เราไม่ทำมันเราพูดไม่ออก
ไม่ออกนะคะมันไม่ลื่นไม่ลื่น
นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเราไม่ลอยนี่ไม่ลืนนะครับมาถึงเรื่องของสำนักสงฆ์บ้านไร่ในหมู่ที่7ตำบลนาคาอำเภอสุขสำราญกับเขาจัดกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุเนื่องในวันสงกรานต์พร้อมกับงานทอดผ้าป่าสามัคคีครับ
ค่ะ
โดยเมื่อวันที่13เมษายนที่ผ่านมาครับที่สำนักสงฆ์บ้านไร่ในหมู่ที่7ตำบลนาคาอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองก็ได้มีการจัดงานรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุและก็ลูกๆหลานๆก็ยังได้ทำพิธีโคขมาต่อผู้สูงอายุด้วยเพื่อเป็นการโคขมากรรมต่อผู้สูงอายุก่อนที่จะมีพิธีรดน้ำขอพรกับผู้สูงอายุในเวลาถัดมาและก็ในวันนี้ทางสำนักสงฆ์ได้จะมีพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อนำปัจจัยที่ได้ไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดต่อไป นะครับไปปฏิสังขรณ์สำนักสงฆ์เลยนะครับสำหรับการจัดงานในวันนี้กับนายสุนทรครีรีหรันนะครับบุวัฒน์ศรีหรันต้องขอไปแต่อ่านชื่อนามสกุลพิษนะครับสมาชิกองค์การพระสุตำบลนาคาแล้วก็ประธานหมู่บ้านก็ได้กล่าวว่าในวันนี้ได้มีผู้สูงอายุของตำบลนาคา
ค่ะ
มารวมพิธีทั้งหมด41คนโดยทางองค์การพระสุตำบลนาคาได้สนับสนุนงบประมาณเป็นค่าเดินทางให้กับผู้สูงอายุคนละ300 บาทเพื่อไว้เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้สูงอายุที่มาร่วมงานและก็ทางอบต.ได้นำอาหารกลางวันมาจัดเลี้ยงให้กับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานมากมายไม่ว่าจะเป็นนมจีนส้มตำนมหวานน้ำต่างๆสามารถทานกันได้อย่างเต็มที่กี่รอบก็ได้ทานกันได้อิ่มโดยในวันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนมาร่วมงานมากกว่า200คนซึ่งเป็นโอกาสที่ดีก่อนที่หลายๆคนจะออกไปสาดน้ำกันในช่วงสงกรานต์ก็ได้เข้ามาทำบุญรดน้ำขอพรไปด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะออกไปเที่ยวกัน
ค่ะ
นะครับนั่นก็คือการรดน้ำอวยพรขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของหมู่ 7บ้านไร่ใน อำเภอสุขสำราญนะครับตำบลนาคาก็ทุกๆพื้นที่เลยน้องวันเนอร์นะครับที่เขาจะมีการจัดกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นอปทต่างๆอบตเทศบาลอบจนะครับเขาจัดกิจกรรมพันนี้เพื่อให้ผู้สูงอายุในชุมชนได้มีส่วนร่วมแล้วก็ให้ทุกคนในชุมชนได้รู้ว่าในชุมชนเราก็มีผู้สูงอายุที่ต้องได้รับการดูแล
ค่ะ อบต อบตอบต อืม ค่ะ
นะครับอย่าทอดทิ้งกันนะครับบางคนนี่ลืมไปแล้วว่าที่บ้านเรามีปู่ย่าตายายอยู่
อืม
นะครับโดยเฉพาะสังคมสมัยปัจจุบันนี้
ห่างเหิน
สถาบันครอบครัวมันห่างเหินกันมาก็เหมือนเมื่อก่อนจะเป็นครอบครัวสังคมจะเป็นครอบครัวที่น่ารักเป็นครอบครัวที่ได้มีปู่ย่าตายาย
ค่ะ อืม
กลับถึงบ้านกลับจากโรงเรียนเราเด็กๆกลับถึงบ้านปู่ย่านี่ซื้อนมมาให้แล้ว
นั่งรอไปแล้วค่ะ
หนังเราแล้วคราวแล้วถ้าไม่มาตามซื้อหมายเรียวไปอันหนึ่งกัน
นั่นแหละ
การกองพมมันตามซื้อหมายเรียวไปอันหนึ่งกันไปยิกตีตูดกันแล้ว
<laughs> อืม แสดงว่ากลับบ้านช้าบ่อย
กลับบ้านชาบอย จะปลากัดตามน้องแล้วก็
อ๋อ
สมัยก่อนนะครับแต่ว่าสมัยนี้ไม่มีแล้ว
วิถีชีวิตสมัยก็สมัยนี้มันเปลี่ยนไปเยอะค่ะ
นะครับสมัยนี้ต่างคนก็ต่างไปทำงานนะครับมีการแข่งแย่งมีการแข่งขันกันมัวตัวมัวดีนักเหลือเกิน
ก็ต้องบอกว่าอย่าทำงานจะลืมเวลาดูแลผู้สูงอายุในบ้านของเราค่ะ
นะครับ ดูแลผู้สูงอายุแล้วก็ดูแลครอบครัวกันด้วยนะครับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับทางภาครัฐ ภาคเอกชนและหลายหน่วยงานมูลนิธิต่างๆก็มีการระดมทรัพยากำลังในเรื่องของการรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลนะครับซึ่งเข้าใจชื่อว่า7วันอันตราย
ค่ะ 11 ถึง 17 เมษายน
11-17 เมษายนก็ปรากฏว่าในส่วนของจังหวัดระนอง
ตอนนี้สรุปมาแล้วว่า
ครับ
ได้เกิดเหตุ4 ครั้งมีผู้บาดเจ็บ4
สี่ครั้ง
คนตั้งแต่วันที่ 11 ถึง
ออกครั้งละ1 คน
13 นะคะซึ่งทางด้านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดระนองคือคุณชวลิตนิ
ครับ นิลรัตน์
สรุปผลการดำเนินงานตามมาตรการและแผนดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางทะเลช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี
ครับ ครับ
2556 นะคะวันที่ 13 เมษายนวันสงกรานต์อันนี้เขาบอกว่าเกิดเหตุ4
สงกรานต์
ครั้งมีผู้บาดเจ็บทั้งหมด4
สี่ครั้ง
คนแต่ว่ายังไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะเหตุ
ก่อนนั้น11มีแล้วซ่องนี่ครับ
อันนี้ก็คือยังเฉพาะวันที่ 13 ก่อน
อ๋อ 13 อ๋อ
13 เดี๋ยวสรุปไปฟังอีกทีว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยกี่วันนะคะมาดูที่อำเภอเมืองระนองนะคะอุบัติเหตุ2 ครั้งมีบาดเจ็บ2 คนสาเหตุอันนี้ก็คือขับรถเร็วเกินกำหนดเกินกฎหมายกำหนดเมาสุรา
ครับ หมายความมาเข้มไม่มีรอยยีสัตว์ก็ไปรอที่
เกินไปเลย
เกินเลย
นะคะ ที่อำเภอกะเปอร์ก็1
ครับ
ครั้งมีผู้บาดเจ็บ1
ครับ
คนอันนี้ตัดหน้ากระชั้นชิดนะคะอำเภอกระบุรีก็มีเหตุ1 ครั้งมีผู้บาดเจ็บ1 คนเมาสุราแล้วก็ไม่สวมหมวกกันน็อก
ครับ
อันนี้ของวันที่ 13 นะคะสรุปอุบัติเหตุรวม3 วันเกิดอุบัติเหตุจำนวน7 ครั้ง
7 ครั้ง
มีผู้บาดเจ็บ
7คน
เป็นชาย
ชายซี่ยิ่งซ้ำ
แต่ว่าไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ
ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับก็อุบัติเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากความประมาทเป็นหลักแล้วก็เมาสุรา
อืม อืม
นะครับในเรื่องของฝนตกนั่นเหลืองก็เป็นเรื่องปกติก็คือมาจากการประมาทนั่นแหละที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับอย่างเรื่องเวลาอีกหลายวัน
ค่ะ รายวัน
ไม่แหละก็ไม่ว่าในช่วงเทศกาลหรือไม่เทศกาลก็ตามแต่กับฝากพี่น้องชาวระนอง ให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนกันด้วย
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์นะครับขับรถเครื่องทุกครั้งก็อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกไม่ใช่ว่าพอเห็นจราจรแล้วก็ต่อโค้งโค้งมายิบหมวกกันน็อกก็มาเลย
นั่นแหละเห็นก็ว่าเนี่ย อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นสูงสุดคือมอเตอร์ไซค์ถนนที่เกิดเหตุสูงสุดในสัดส่วน50%เท่ากันก็คือถนนในอบต
ครับ ถนนอบตหมู่บ้าน
หมู่บ้านแล้วก็ทางโล่งชนบท
ทางหลวงชนบทนะครับเพราะว่าถนนสายนอกบางคนตื้อว่าให้ไม่มีรถใจกุดสัตว์กันดังเฟี้ยวเลยว้าต่ำ
ค่ะ ห้าลูไม้รถเอมด ในซอยก็ใช้ว่าจะไม่ปลอดภัย
นะครับ ใช้
ต้องดูแลนะระมัดระวังด้วย
ต้องระมัดระวังนะครับจะออกจากปากซอยจะเลี้ยวจะเล่ให้สัญญาณไฟเลี้ยวไม่ใช่เขาทำมาให้เทๆนะครับเขาทำให้เรารู้ว่าต้องเวลาจะเลี้ยวเราต้องเปิดสัญญาณให้คนที่มาข้างหลัง
ค่ะ บางคนชอบเอา
รู้
ไฟมีไม่ใช่กระจกมีทอดทิ้งหมด
ทอดออกหมด ทอดทิ้งนะครับอุปกรณ์ส่วนควบมีไม่ครบพอเจ้าหน้าที่ตำรวจจับก็ยืนได้เลย
นั่นนะ นั่นแหละ
แต่ไม่จะไม่จับประกันด้วยจะไม่จับประกันนี่เราเต้นยังไม่เป็นเรื่องโอ้โหสารพัดบางคนนี่ปากได้แรงว่าได้แล้วนะครับแต่พอเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ
ก็ไม่จับก็ห้าวันลาเลยคิดๆเราตึ้งป้านตำรวจอยู่ไม่จับกูเว้ยเลย
ไม่จับ <laughs> ค่ะ
นะครับซึ่งจริงแล้วถ้าถูกฝ่ายปฏิบัติตาม
กฎจราจร
กฎหมายปฏิบัติกฎจราจรก็สบายใจกับถูกฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรผู้ที่ดูแลในเรื่องของ กฎหมายตรงนี้ก็บายใจนะครับ
นะบางทีตำรวจจราจรก็ลำบากใจเมื่อนะคะเขาไม่อยากจับหรอกแต่ว่าพอเห็นแล้วก็ต้องจับเพื่อเตือน
เขาไม่อยากจับนะครับ ต้องตับตามเพื่อเตือนเพราะว่า
จับเพื่อเตือน
บางคนนี่ทำเร็วซ้ำๆซากๆสังเกตได้เลยคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรบางคนพี่รถคันหนึ่งมันมีใบสั่งตั้ง20ใบ
ว่า ได้ไปจ่ายเปล่า
ในเดือนเดียว
ได้ไปจ่ายไหม
ไม่จ่ายก็ไม่จ่ายก็จดทะเบียนรถไม่ได้
ต่อไปกับกี้ไม่ได้กัน
ต้องไปขับขี่ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันบางคนชอบให้รถคนอื่นไปยืม
นั่นเลย
ให้เผื่อนยืมรถมั่งเผื่อนป้าไปเลยได้ไปสั่งมามันก็หยัดไปใต้เบาะ
เขาว่าสามอย่างที่ห้ามยืมคืออะไร
รถเมีย
ถึงไรล่ะ
ฮะตัง
รถเมียตังสามอย่างนี้เลยนะคะภรรยายืมรถ
นะครับ ไม่เหมือนพ่อมายืมไปถูกย่างมัดจะถูกย่างเหมือนกันไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลืออะไรเลย
ต้องลงไม่เหลืออะไรเลยนะคะ
กลับต่อไปรถก็จะไม่เหลืออะไรพี่น้องก็เดินกัน
เดี๋ยว
99
ไปรับนะคะ
99
สำหรับผู้ที่พบเห็นอุบัติเหตุหรือว่าเจ็บป่วยฉุกเฉินอันนี้ก็บอกกาแจ้งได้ที่สายด่วน1669 ก็จะมี
ครับ แค่มาแล้ว 1669ไม่ใช่แจ้งมา20 นาทีต่อมาไม่ใช่เปืนตายเลยต่อมา
ก็จะมีเขามีทีมกู้ชีพ
ให้ทีมกู้ชีพเลยเห็นอยู่ประจำภายใน 10 นาที
ภายใน 10นาทีจุดเกิดเหตุภายใน10นาที
บางทีอยู่แค่นี้แต่ว่าบางที่เขาก็เร็วยอมรับ
นะ
นะครับบางที่แจ้งปุ๊บไปถึง5 นาที10 นาทีก็มาถึงเลยแต่บางที่20 นาที
อาจจะว่าไกลแล้ว
หายมากเลยไหมเขาต้องมีมาตรฐานในการบริการครับ
ไม่ไกล หรือว่าสามารถที่จะเข้ารับการรักษาพยาบาลได้ในสถานพยาบาลทุกแห่งนะคะจำไว้เลย1669
ครับ 1669จะเจ็บจะตายเรียกได้ทั้งปี
ไหน
นะครับกดส่งเจ้าหน้าที่ไปดังพรุดเลย
<laughs> นะไปดังพรุดเลย
นะครับ มาไปดังพรุดเพราะว่าผมเชื่ออย่างผมก็เคยใช้บริการ1669มาจะตายอยู่2 ครั้งแล้วเหมือนกัน
แต่ว่า
เขาก็มารวดเร็วแล้ว
แสดงว่าปลอดภัยได้พอ 1669เลย
ครับแต่ว่าก็เคยมีก็อย่างที่บอกว่าเคยมีเขาก็ร้องเรียนมาเหมือนกันว่าบางที่โทรไปแล้วครึ่งชั่วโมงไม่มาที่นะครับก็ฝากเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติก็ปฏิบัติให้ด้วยความรวดเร็วเพราะเพียงแค่เสี้ยววินาทีมันสามารถยื้อชีวิตเขาได้
ว้า
นะครับแล้วก็ทุกคนทุกท่านที่ใช้รถใช้รถแต่เห็นรถพยาบาลเห็นรถเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิต่างๆการุณาจิตชายลบตะกี้ตาบางคนนี่ครับขวางวันกูไม่ลบนี่ก็ตับไม่กูถ้าเกิดว่าในรถนั้นเป็นญาติพี่น้องฐานและก็กำลังเป็นกำลังตายนี่จะเสี้ยววินาทีนะครับสามารถช่วยชีวิตได้
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
ฝากกันนิดนึงเห็นรถพยาบาลเห็นรถฉุกเฉินพยายามลบข้างทางให้เขาไปก่อน
ลบเลย ค่ะ อืม
นะครับ
ก็ต้องฝากไว้เนาะ
ฝากเอาไว้ แล้วก็อย่าลืมกับวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน
ปื้อจะไปไหน
นะครับอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดระนองกันนะครับตี
อ๋อไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงค่ะ
8 หัวเช้าถึงตี 3วันเย็น
อืม
นะครับบัตรประจำตัวประชาชนพกไปให้พร้อมบัตรหมดอายุก็ใช้ได้
ใช้ได้
นะครับหรือว่าบัตรที่ทางราชการออกให้ที่มีเลขบัตรไม่ประจำตัว13ลักเลขไม่ประจำตัว13ลักพร้อมกับรูปถ่าย
ค่ะ
หนังสือเดินทางก็สามารถใช้แสดงตนในการไปใช้สิทธิ์กันได้
ค่ะ
1คนมีสิทธิ์1เสียงนะครับไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันในวันที่ 21 เมษายนวันอาทิตย์ส่วนใครที่จะเลือกตั้งล่วงหน้าวันนี้ไม่ทันแล้ว
ไม่ตาเลว
นะครับเพราะว่าเขาแจ้งกันวันที่ 14 เมษายนถ้าจะเลือกตั้งล่วงหน้าต้องแจ้งภายในวันที่
ค่ะ อืม
14 เมษายน
อืม
นะครับซึ่งวันนี้ก็หมดแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครถูกแจ้งไว้แล้วก็สามารถไปเลือกตั้งล่วงหน้ากันได้ในวันที่ 18วันที่ 18ถ้าเลือกตั้งล่วงหน้าถ้าแจ้งแล้ว
21 คือ ถ้าแจ้งแล้วนะ 98ไม่ว่างก็ไปเลือกเรื่องที่21 ได้
เลือกตั้ง 21นะครับเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่ 18อยู่ในจังหวัดอำเภอเมืองระนองก็เลือกตั้งกันที่โรงยิมเนเซียม
อบจ
อบจระนองกระบุรี
ค่ะ
ที่ว่าการศาลาประชาคมอำเภอกระบุรีกระเปอร์ศาลาประชาคมอำเภอกระเปอร์สุขสำราญศาลาประชาคมอำเภอสุขสำราญละอุ่นก็ศาลาประชาคมอำเภอละอุ่นนะครับ
อืม ค่ะ จำแม่นนะตนนะค่ะ
นะครับเพราะว่าใครจะไปเลือกตั้งล่วงหน้าก็ไปเลือกตั้งกันได้ในวันที่ 18แต่ไม่ความประธานต้องลงทะเบียนแจ้งเป็นผู้เลือกตั้งล่วงหน้าเลย
ตั้งแต่ 14แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปก็ให้แจ้งเหตุว่าทำไมไม่ไปเลือกตั้งนะ
แจ้งเหตุไม่ไป ครับไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่นะคะก็บอกไปเลยว่าที่ไม่ไปเพราะไม่อยู่
นะครับ อย่าลืมกับติดตามรับชมรายการเหล่าข้าวชาวบ้านกันได้เป็นประจำทางการชม IPM ช่อง126หมายถึงช่างเทคนิคกลัวลืมเหลือเกิน
นะ
นะครับพิมพ์จานทมจานทมจานทมมา
<laughs> ต้องบอกว่า
วันนี้ไม่รู้พิมพ์มาจานก้าวตีรู้ทึกเลยเรากินเลยวะ
เอา หิวแล้วใช่ไหม
นะ
<laughs> กินไปหมดแล้วจานหนึ่ง
พิมพ์อย่าลื มนะครับใครที่ติดตามรับชมรายการเหล่าข้าวชาวบ้านติดตามรับชมกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตี
ค่ะ
8 หัวเช้าถึงตี 9 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม
ออกอากาศซ้ำนะคะบ่าย 2ถึงบ่าย 3แล้วก็ตี 2ถึงตี 3ค่ะ
แล้วก็วันอาทิตย์กับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ในเวลาเดียวกันทางช่องระนอง Channel จัดชม IPM ครับ
IPM ช่อง
ช่องระนอง Channel ช่อง
200
126ครับวันนี้เวลาของรายการ
tv ของคนระนองค่ะหมดเวลา
เราก้าวชาวบ้านเวลาหมดเวลาเลยผมสรยุทธสุทธิวงศ์แล้วก็น้องวรรณาสุวัฒนาเมตากุล
ต้องจากลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสด
สวัสีดีครับ
ฉลองศกเถลิงสีไทยปีใหม่ ประสานใจสารสายใยให้แน่นหนา เป็นวัตตะประเพณีที่มีมา ร่วมกันทาแลกพรรดน้ำกัน วันสงกรานต์วันสูงวัยได้มีสุข วันที่ลูกพร้อมรับพรเกษมสันต์ วันครอบครัวเริงรื่นชื่นชีวัน ร่วมบุญพลันผลสำลิดสถิตนาน ขอพรชัยในสากลส่งผลให้ ห่างโรคภัยได้รุ่งเรืองประภัสสร เกียรติยศทรัพย์เพิ่มค่าสถาวร ทุกทุกพรประทานให้ คนระนองขอบคุณมากครับ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ เอ้ามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเพลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเลินคลายคนพันคลอควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุภาวดีสวรรค์สงกรานต์
ปฏิวัติการรับชม tv ที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999